สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาลี่หน้าสดมาเลยนะคะ ก็จะมาลอง cushion อันใหม่ให้ดูค่ะ เป็นตัวนี้นะจาก YSL นะคะ แล้วก็ขออ่านชื่อภาษาไทยด้านหลังเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าชื่อ ตัวจริงของเขาเนี่ยมันเป็นชื่อภาษาฝรั่งเศสเนาะสาลี่อ่านไม่ออกหรอกเดี๋ยวอ่านไปก็คงจะผิดซะเปล่าๆ เป็น Yves Saint Laurent Le Cushion Encre de Peau นะคะ ก็เป็นรองพื้นแบบ cushion ที่กำลังนิยมกันนะ แล้วสาลี่เห็นว่ามีหลาย ๆ ท่านเอามาพูดคุยให้ฟังแล้วก็เลยสนใจอยากลอง เพราะว่าจริง ๆ แล้วตัวสาลี่เองอ่ะก็ชอบ cushion นะ เพียงแต่ว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่ทำออกมาขายที่เมืองไทยเนี่ย มันมีสีค่อนข้างที่จะอ่อนนะ สีที่เข้มที่สุดสาลี่ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ ก็ไปเจอตัวนี้มาแล้วรู้สึกว่าเออ น่าจะเป็นสีที่เราใช้ได้ เบอร์ที่สาลี่เลือกมาเป็นเบอร์ หกสิบ นะคะ เปิดมาด้านใน packaging บางคนอาจจะได้เห็นกันบ้างแล้ว แต่ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้หรูหรามากนะคะ เป็น cushion ที่ ทำออกมาได้แนวหรูหราที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาตามท้องตลาดนะ บางทีมันจะมีออกสีขาวๆ หรือไม่ก็เป็นสีชมพูแนวกุ๊กกิ๊กนะคะ แต่ว่าอันนี้ออกมาแนวแบบว่าหรูหราตามสไตล์ YSL เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบอกก่อนว่าสาลี่เคยใช้ cushion ของ Lancôme ยี่ห้อเดียวนะ เดี๋ยวอาจจะมีการเปรียบเทียบอะไรบ้างเล็กน้อย แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาทาให้ดูนะคะ แล้วก็จะเว้นระยะไว้ช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาอัปเดตตลอดวันว่า เอ๊ะมันเป็นยังไงนะคะ อ่ะ มาพูดถึงอันนี้กัน อันนี้เนี่ยเราได้มาอยู่ที่ สิบสี่ กรัมนะคะ ส่วนของ Lancôme เนี่ย สิบสี่ กรัมเช่นกัน แล้วก็ packaging ก็ สาลี่ว่าขนาดเท่ากันเลยนะ เออ ขนาดเท่ากันแต่ว่าของ YSL เนี่ยเขาจะมีน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ Product ที่มีอยู่เต็มจำนวน หรือว่าเป็นเพราะว่าวัสดุที่ค่อนข้างจะดีกว่า เอ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย วัสดุก็น่าจะดีกว่านะ อืม นิดนึงค่ะ หนากว่านิดนึงนะคะ ก็ยังเบาอยู่นะคะ ยังถือว่าเบาอยู่ เดี๋ยวสลี่จะลงบนหน้าให้ดู แล้วก็เปรียบเทียบให้ดูระหว่างก่อนทาและหลังทาด้วยนะคะ กระเถิบเข้ามาใกล้ๆกันอีกสักนิดนึงนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะ แล้วก็สลี่จะเริ่มเปิดมานะคะ ด้านในก็จะมีกระจกนะคะ มีกระจกแบบนี้นะคะ ฟองน้ำที่ได้มาจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ นะ แล้วก็เปิดมาด้านใน ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ cushion ยี่ห้ออื่นๆนะคะ เราก็จะดึง พลาสติกอันนี้ออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองลงกันเลย อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่สาลี่ได้ทดลองใช้นะคะ ตัวเนื้อ Product ค่อนข้างจะเย็นนะคะสาลี่ ตั้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเนี่ย แต่ว่า พอสัมผัสไปบนผิวหน้า เออ มันเย็นดี สีหกศูนย์นี่ก็ค่อนข้างจะจะขาวแล้วก็จะเทาสักนิดนึงนะคะ ตอนแรกสาลี่กลัวว่ามันจะออกชมพูไหมเบอร์เนี้ย ถาม บี เอ เขาบอกว่าเบอร์เนี้ยแหละดีแล้วพอดีแล้วนะคะ ตอนแรกสาลี่ลังเลว่าจะเอาเบอร์ห้าศูนย์หรือหกศูนย์ดี เขาบอกว่าถ้าห้าศูนย์ก็จะขาวไป โอ้โห นี่ลอยเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าสักพักหนึ่งมันจะปรับสภาพสีรองพื้นให้เข้ากับสีผิวไหมนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยสาลี่จะมาอ่านคำเคลมให้ฟังแล้วก็มาดูซิว่าเออมันตรงกันไหม ได้การปกปิดที่ค่อนข้างมากเหมือนกันนะสำหรับ cushion นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยวาวมากค่ะ ของ Lancôme จะวาวกว่านี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอู้แต่ว่ามองในกล้องนี่คือแบบว่าไม่ไหวเลยอะอืม <laughs> เดี๋ยวลงอีกข้างหนึ่งก่อนแล้วกัน สลิก็ต้องลากลงมาที่คอนิดนึง ให้ดูชัดๆก่อนละกัน สำหรับข้างที่ลงแล้ว อืม ในเรื่องของสีนี่ไม่พอดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการปกปิดใช้ได้เลยอะสาลี่ชอบ อืม เป็นลักษณะแบบนี้กดครั้งเดียวก็ได้ครึ่งหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวสาลี่ลงอีกข้างหนึ่งให้เต็มหน้าละกัน ถือว่ากลบรอยแดงได้ค่อนข้างดีนะคะ รอยสิวสาลี่มีจุดด่างดำตรงนี้ ค่อนข้างจะเห็นชัดเลย แต่พอใช้ไปแล้วก็ปกปิดได้นิดนึงนะคะ ไม่ได้กลบหมดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าจุดด่างดำของสาลี่มันชัดมากนะตรงจมูกนะคะ ตรงขอบจมูกสาลี่ อืม ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอลงอีกทีนึง ไม่แน่ใจว่ามันเป็นคราบหรือเปล่า เพราะว่าตรงส่วนขอบจมูกตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่แห้งที่สุดเลย แล้วเวลาลงรองพื้นส่วนใหญ่สาลี่จะมีปัญหาว่า ถ้ารองพื้นมันแห้งจนเกินไป มันจะทำให้ช่วงตรงนี้เป็นคราบนะคะ เดี๋ยวขอลงอีกนิดนึง เออ ข้างนี้ไม่เป็น โอเค ข้างนี้เป็นนิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่าผิวหน้าสาลี่แห้งเองนะคะ แล้วก็ใต้ตา สาลี่จะเกลี่ยใต้ตาด้วย โอเค ใต้ตานี้ก็ไม่ตกร่องนะ แต่เดี๋ยวดูระหว่างวันที่เราจะมาเช็คกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวสาลี่ซูมออกจะได้เห็นว่ามันลอยกว่าคอมากขนาดไหนนะคะ โอเค ซูมออกมาแล้วนะคะ ก็เหมือนจะไม่ลอยมากเท่าไหร่นะคะ พอจะเกลี่ยให้มันกลมกลืนไปได้ เดี๋ยวสาลี่จะ ลากมันลงมานิดนึง แล้วสาลี่รู้สึกว่าเออ มันปรับสีของ cushion เมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้เข้ากับสีผิวของสาลี่มากขึ้นกว่าตอนที่ลงไปตอนแรกนะ สาลี่ว่าถือได้ว่าโอเคอะ ทีนี้ก็ดูแบบเป็นธรรมชาติขึ้นมานิดนึงนะคะ สาลี่ว่าอีกสักพักหนึ่งมันก็คงจะกลืนเข้ากันกับผิวละ คงจะไม่ได้ลอยขนาดนี้แล้ว เพราะว่าดูจากในกระจกข้างนอกเนี่ยรู้สึกว่าเออมันมันน่าจะเป็นสีที่ที่เหมาะแล้วแหละนะคะ จริงๆสาลี่อยากให้เขาออกเหลืองสักนิดนึงนะสำหรับเบอร์หกสิบเนี่ย แต่ว่าเขาทำมามันออกจะเป็นสีแบบเกือบจะเทาเกือบจะชมพูนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเทามากชมพูมากจนกระทั่งสาลี่ไม่ชอบนะคะ ถือว่ายังโอเคอยู่ เดี๋ยวรอดูระหว่างวันค่ะ ว่ามันจะเปลี่ยนสีหรือเปล่า เดี๋ยวสาลี่ไปแต่งหน้าให้ครบองค์ประกอบแล้วกลับมาคุยกันในเรื่องของคำเคลม แล้วก็มาดูว่าสาลี่เห็นด้วยกับคำเคลมที่เขาให้มาไหมนะคะ สาลี่แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ บนตานี่สาลี่ใช้ palette ของ Cocoa Blend นะคะของ Zoeva นะคะ แล้วก็ที่ปัดแก้มก็จะเป็นของ Zoeva เหมือนกันนะคะ เป็นสี Last Love นะคะ แล้วก็ที่บนริมฝีปากของสาลี่ก็จะเป็นของ Laneige วันนี้นะคะ เป็นลิป two tone แบบนี้นะ ให้มันเข้ากับโทน cushion น่ารักน่ารักเกาหลีเกาหลีประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ทีนี้มาดูกันว่าคำเคลมของเขามีอะไรกันบ้างสาลี่ไฮไลท์ไว้แล้วนะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่า เจ้าตัว cushion อันนี้ของ YSL นะคะ มันจะได้ลุคที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็บอกอีกว่ามันใช้ง่ายนะคะ อันนี้ก็คงจะเห็นพ้องต้องกันเหมือนเหมือนกันกับ cushion อันอื่นๆนะคะ ก็คือการใช้ง่ายนั่นเอง ส่วน natural looking เนี่ย เมื่อกี้ที่สาลี่ลองใช้ดูนะคะ ก็ถือว่าเป็น cushion ที่ค่อนข้างจะให้ความเป็นธรรมชาตินะ ไม่ได้วาวมากเหมือนของ Lancôme ที่สาลี่เคยใช้นะคะ อันนั้นจะฉ่ำวาวมากกว่านี้ อันนี้จะได้ลุคเป็นแบบผิวธรรมชาตินะคะ แล้วก็บอกอีกว่าเนื้อของเจ้าตัวนี้เนี่ย มัน adapt ก็คือปรับให้เข้ากับ ความต้องการของผู้หญิงทุกคนเลย อันนี้คือแบบเป็นคำเคลมที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันสำหรับสาลี่เนี่ย เออ มันก็ไม่รู้นะว่ามันจะปรับเข้ากับผิวคนอื่นๆหรือเปล่า แต่สำหรับของสาลี่เนี่ยมันก็ มันก็เข้าอยู่นะ มันก็ไม่ได้ถึงกับวอกมากเหมือนตอนที่ลงไปทีแรกนะคะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่ามันได้เป็นแบบ matte light diffusing finish นะคะ ก็คือเป็นเนื้อ matte ที่แบบดูกระจายแสงน้อยๆนะคะ โดยที่ไม่มีความเป็นแป้ง อันนี้สลิเห็นด้วยนะคะ ไม่มีความเป็นแป้ง แล้วก็เขายังบอกอีกว่าได้ความ fresh ความสดใหม่ตลอดวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างวันมันจะเป็นยังไง ทีนี้ เขาบอกว่า compact เนี่ยมันเอาไว้สำหรับ touch up ระหว่างวันได้ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่รู้กันว่า cushion ทำได้นะคะ อันสุดท้ายที่สลี่ดอกจันเอาไว้นะคะ เขาบอกว่าอันนี้จะเป็น luminous matte finish นะคะ ก็ได้ออกมาก็เป็นเนื้อ matte ที่ไม่ matte มากจนเกินไป ไม่ matte ไม่แป้งจนเกินไปนะคะ ยังมีความเป็นผิวๆอยู่ แล้วก็อันนี้สลี่ลงไฮไลท์นะคะ มันเลยดูวาวๆสักนิดนึง แต่ว่าโดยส่วนรวมก็คือค่อนข้างที่จะ matte แหละ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเวลาอยู่ที่ประมาณ สิบโมงนะคะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นเปล่า สิบโมงแปดนาที เดี๋ยวสลี่จะไปอัดวิดีโออื่นๆก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเช็คอีกสักสามชั่วโมง เดี๋ยวกลับมาเช็คกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงเนาะ เห็นหลายๆคนบ่นคิดถึงเมอร์ซี่นะคะ วันนี้สลี่พาเมอร์ซี่มาออกกล้องให้ดู เป็นยังไงมั่ง สวัสดีค่ะคุณดูก่อนเร็ว <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆของมัมมี่หน่อย เออโตแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นสาวแล้ว โตโตขึ้นมากเลย หลายๆคนคงจะเห็นนะ ถ้าเกิดว่าอยากเห็นรูปเมอร์ซี่วับวับแวมแวมก็สลี่ลงรูปเมอร์ซี่ใน Facebook บ้างนะคะ บางโอกาส แต่ว่าก็ไม่ได้ลงบ่อยนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะขัดใจเขา เขาไม่ชอบออกกล้อง เวลาเขาดื้อสลี่ก็จะแบบเอากล้องนี่แหละ เอากล้องโทรศัพท์เนี่ยไปจ่อที่หน้า ดื้อใช่ไหม ดื้อใช่ไหม เขาก็จะหยุด <laughs> อืม โอเค ทีนี้มาถึงในเรื่องของการอัปเดตกัน ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ลักษณะเป็นแบบนี้ ยังไม่ถึงกับว่ามันเนอะ ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมงสลี่มาอัปเดต เดี๋ยวสลี่จะออกไปหาข้าวกินก่อน แล้วก็ค่อยมาอัปเดตกับเพื่อนๆอีกหนึ่งรอบเนอะ ว่ามันเป็นยังไง โอเค กลับมาเช็คกันอีกรอบนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาแล้วนะคะ ก็ผ่านไปประมาณ สี่ ชั่วโมงนะ สลี่ยังไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่หลงเหลืออยู่บนหน้านะ ก่อนหน้านี้เนี่ย หลังจากที่สลี่มาเช็คกับเพื่อนๆเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย สลี่ลงไปหาก๋วยเตี๋ยวกินข้างล่างนะคะ นั่งอยู่ที่ข้างล่างเนี่ย ก็ไม่ได้เปิดแอร์ที่ด้านล่างเพราะว่าเอ่อ แอร์เสียนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ดูทีวีอะไรนิดหน่อย แล้วก็ขึ้นมางีบข้างบน เพราะว่าเมื่อคืนนี้สลี่นอนดึกมากนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาอัดวิดีโอก็เลยแอบหลับไปสักนิดนึง ตื่นขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ประมาณ สองสาม นาทีที่แล้วเนี่ยก็มาอัดวิดีโออัปเดตเลยค่ะ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะ สังเกตได้ว่า contour หน้ายังคงอยู่นะ contour ตรงจมูกนี่ยังอยู่นะคะ blush on ก็ยังอยู่ ยังมี bronzer เหลือติดอยู่ ทุกอย่างยังโอเค ลิปสติกยังไม่ได้เติมเลย เติมหน่อยแล้วกันดีไหม <laughs> นะ เดี๋ยวสาลี่จะทำการซับหน้าออกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมอีกด้านหนึ่ง จะไม่ซับหน้าเติมไปเลย จะดูซิว่าผล ของมันจะแตกต่างกันไหมนะ ก็เห็นอย่างได้ชัดนะคะว่ามันขึ้นตามลักษณะของ cushion นั่นแหละ การปกปิดตรงตรงคางเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะเพราะว่าสาลี่ใช้กระดาษทิชชู่ซับนะคะ เนื่องจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วน้ำก๋วยเตี๋ยวมันหกลงมา หายไปสักเยอะสักนิดนึงนะคะ ตรงคาง ข้างนี้จะใช้กระดาษซับมันซับนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเราเติมกัน ส่วนอีกข้างหนึ่งจะไม่ใช้กระดาษซับมัน โอเค ก็มันออกมาประมาณนี้นะคะ ตามสไตล์ cushion นะสาลี่ว่า ความรู้สึกนะ ตั้งแต่ ตอนที่ สิบโมงนะ จนถึงตอนนี้รู้สึกสบายผิวอยู่นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าโหหนักผิวอะไรเลย เป็น cushion ที่ บางเบาแล้วก็สบายผิวมากๆ เดี๋ยวสาลี่เติมนิดนึง ว่ามันจะเป็นคราบไหมนะล่ะ อืม ใช้ได้นะคะ ดูกลับมาเหมือนใหม่เลยนะคะ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ฮาริจะเติมอีกข้างหนึ่ง โอเค ยังหาลิปสติกเติมไม่ได้ เดี๋ยวคงจะหยิบอะไรใกล้ๆแถวนี้มาเติมก่อน <laughs> โอเค ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ก็ ยังกลับมาดู fresh ไหมอะ เออ สาลี่ว่ากลับมา fresh ดูเหมือนใหม่นะ จากในกระจกนะคะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นยังไง แต่ว่าพอดูจากกระจกแล้วหลังจากที่เติมไปแล้วก็เออดูผิว ดู fresh ขึ้นมาเลยแหละ ดู เหมือนเพิ่งเติมประมาณนั้น โอเค ก็ประทับใจแหละ เดี๋ยวหยิบอะไรมาเติมหน่อย ลิปสติก ลิปสติกอันนี้ละกัน ของมิลาเน่ละกัน อืม มีกระจกทำไมไม่ใช้กระจกอันหรูหราสวยงามอันนี้ อืม โอเค เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ จบกันเรียบร้อยแล้วสำหรับ first impression ของ cushion จาก YSL อันนี้นะคะ ราคาสนนราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทตามราคาข้างกล่องนะคะสาลี่ได้มาตอนที่เขาลด สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับว่าสาลี่มี voucher นิดหน่อยนะคะ ตอนที่ได้มาจาก Midnight Sale ครั้งที่แล้วนะคะ ก็ลดไปได้อีกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าราคาเต็มข้างกล่องอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาท ก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ packaging นะคะว่า packaging มันค่อนข้างจะหรูหรากว่ายี่ห้ออื่นๆนะคะ การลงทองอะไรอย่างเงี้ยก็ชัดเจนไม่ใช่การลงทองแบบก้องแก๊งนะคะ แล้วก็ สาลี่ยังเอะใจอยู่เลย เอ๊ะ เรานี่จะ เขาเรียกอะไรนะ เด้งถาด cushion ของเขาแล้วเอาไปใส่กับยี่ห้ออื่น หรือว่าเอายี่ห้ออื่นมาใส่กับอันนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวหลังสาลี่ลองดูแล้วจะมาอัปเดตทีหลังนะคะ แต่ว่าวันนี้ first impression มีแค่นี้ ถามว่าชอบโดยรวมๆชอบไหม ชอบมากเหมือนกันนะคะสำหรับเทรนด์ cushion ที่กำลังมาที่เมืองไทยอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูแบรนด์อื่นๆว่าในเรื่องของสีจะมีสีให้เลือกเยอะกว่านี้ไหม แต่ว่าอันนี้ย้ำกันอีกทีเป็นเบอร์ หกสิบ เบอร์สุดท้ายที่มีขายที่เคาน์เตอร์ของ YSL แล้ว แล้วก็ทาลงบนหน้าของสาลี่เป็นแบบนี้นะคะสาลี่ปกติอยู่ที่ เอ็น ซี ของ MAC นะคะ เอ็น ซี สี่สิบสอง ตอนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นของ NARS ก็จะเป็นรองพื้นสีเบอร์ Syracuse นะคะ มีอีกหลายๆ เดี๋ยวสาลี่ลอง list รองพื้นยี่ห้ออื่นๆ เบอร์อื่นๆไว้ให้เผื่อใครจะเทียบสีนะคะ แล้วก็ ชอบมากในเรื่องของความบางเบาเป็นธรรมชาติ ลงไปตอนแรกไม่วาวจนเกินไป ถามว่าคุมมันไหม อืม ไม่ค่อยได้คุมมันเท่าไหร่นะสาลี่ว่าระหว่างวันมันยังไงก็มันอย่างนั้น หน้าของสาลี่พื้นเพเดิมเป็นคนผิวหน้ามันนะคะ จะมี ตรงช่วงแห้งขาดน้ำก็คือตรงซอกจมูกตรงนี้ แล้วก็มุมปากตรงนี้ก็คือเป็น เป็นบริเวณที่มีปัญหามากที่สุดของผิวหน้าของสาลี่ก็คือเวลาที่มันขาดน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะแห้งแล้วลงรองพื้นยังไงก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ แต่ว่า วันนี้เมื่อคืนมาร์คหน้ามามันก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็เท่าที่ดูก็ไม่ไม่เป็นคราบ เวลาหลุดก็ไม่ได้หลุดแบบ แบบไม่สวยอะก็คือยังอยู่แบบสวยๆอยู่เวลาเติมก็ถือว่ากลืนไปกับของเดิมได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าการทดสอบครั้งนี้สาลี่ใช้แค่ตัว cushion อันนี้อันเดียวนะคะ ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์อะไรใดๆเลย ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้แม้กระทั่งใต้ตาสาลี่ก็ไม่ได้ลงอะไรนะคะ เป็น cushion แบบนี้อย่างเดียวเลย ไม่ได้เซตแป้งด้วยนะคะ นี่ลักษณะของ cushion ล้วนๆว่าเป็นลักษณะประมาณนี้ที่เหลืออยู่ วันนี้สาลี่จะจบการอัปเดตอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงหลังจากการใช้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไง รายละเอียดต่างๆ มาดูกันได้ที่เทปวิดีโอถัดๆไปนะคะ ถ้าชอบเทปวิดีโอแบบนี้อย่าลืม thumb like ให้สาลี่และถ้าเกิดว่าอยากให้สาลี่เอาอะไรมาทำ first impression แบบนี้อีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ถ้าใครยังไม่สมัครรับข้อมูลกับช่องของสาลี่ก็อย่าลืมสมัครรับข้อมูลหรือว่า subscribe เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอถัดๆไปนะ วันนี้สาลี่มีแค่นี้ เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย